เฮ้ย แต่เราว่ามันแปลกๆนะ อย่าบอกนะว่า โฟกัสจมน้ำอ่ะเฮ้ยไปดูน้องหน่อยดีกว่า เฮ้ยโฟกัสจมน้ำ เฮ้ย สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
โห น้ำน่าเล่นจังเลยอะดูสิน้ำใสมากๆเลยอะ อยากเล่นจังเลยงั้นเราเล่นเลยดีกว่า เฮ้ยแต่ไม่ได้สิแม่บอกไว้ว่าถ้าเราจะเล่นน้ำเราต้องมีคนมาดูด้วย อืมแล้วว่าแต่ใครจะมาดูเราเล่นน้ำเนี่ย อ๋อ นี่ไงนั้นเดี๋ยวเราไปชวนพี่ๆในออฟฟิศอะมาเล่นน้ำด้วยดีกว่า อุ๊ยอยู่กันครบเลยอะอืมแล้วว่าแต่เราจะชวนใครไปเฝ้าเราเล่นน้ำดีอะ อืมงั้นพี่ฟิล์มแล้วกัน พี่ฟิล์มพี่ฟิ
ฮะ
ล์มว่างไหมอะ
โอ้ยไม่ว่างอะโฟกัสว่าแต่มีอะไรอะ
พี่ฟิล์มโฟกัสอะอยากเล่นน้ำหน้าบ้านอะพี่ฟิล์มไปเฝ้าโฟกัสหน่อยสิได้ไหมอะนะนะ
โอ้ยไม่ได้โฟกัสฟิล์มนัดกับเพื่อนไว้เนี่ยมาเล่นกับเพื่อนเลยตอนนี้กำลัง
นะ
warm อยู่เนี่ย
อ๋อพี่ฟิล์มโอ้โหไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ว่าง
อืม งั้นไปชวนคนอื่นละกัน พี่มิวพี่มิว
ว่าไงโฟกัสมีอะไร
พี่มิวว่างไหมอ่ะ
โอ้พี่ยังทำงานไม่เสร็จเลย
โอ้พี่มิวช่วยไปเฝ้าโฟกัสหน่อยสิโฟกัสอยากเล่นน้ำอ่ะ
โอ้พี่เหลืองานอยู่เลยอะยังทำไม่เสร็จเลยอะโฟกัส
โอ้แล้วพี่มิวจะทำเสร็จตอนไหนอ่ะ
ยังไม่รู้เลยโฟกัสลองถามคนอื่นก่อนเนาะ
อืม
ลองถามคนอื่นก่อนนะลองชวนคนอื่นก่อน
โอเคก็ได้ก็ได้ พี่การก็กำลังตัดงาน ลุงต่ายก็กำลังตัดงานเฮ้ยอย่าบอกนะว่าคนในออฟฟิศนี้ไม่มีใครว่างเลยสักคนน่ะโหแล้วใครจะไปเฝ้าเราเนี่ยพ่อกับแม่ก็ไม่อยู่บ้านด้วยอะทำไงดีเนี่ยอยากเล่นน้ำก็อยากเล่นถ้าเราพวกพี่เขานะตัดงานเสร็จอะคงมืดแน่ๆเลยอะ เฮ้ย ว่าแต่ พ่อกับแม่ไม่อยู่นี่ เฮ้ย งั้นเราว่านะ ไม่มีใครเฝ้าเราอ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำคนเดียวก็ได้ เย้ เปลี่ยนชุดพร้อมเรียบร้อยแล้ว สระน้ำเราพร้อมแล้ว งั้นเราลงน้ำเลยดีกว่า อู้ น้ำเย็นมากเลยอ่ะ โอ้เนี่ยนะ ไม่มีใครมาเฝ้าเราอ่ะ เราก็เล่นคนเดียวได้ เล่นคนเดียวก็สนุกเหมือนกันแหละ โอ้ อืม ฟิน สบายจังเลย หืม สนุกจังเลย <laughs> เล่นแบบนี้ไม่สนุกเลยอ่ะ เฮ้ย งั้นเราว่านะ เราอะไปหาห่วงยางมาเล่นด้วยดีกว่า มาแล้วฮ่า อ้า โอ้ สุดยิ่งกว่าเดิมอีกอ่ะหมุนตัว เออจังเลย เฮ้ย เรามีห่วงยางแล้ว งั้นเราฝึกว่ายน้ำดีกว่า งั้นไปตรงนู้นก่อนแล้วค่อยวนมา โอเค โอเค เฮ้ย งั้นเริ่มว่ายน้ำตรงนี้เลยละกัน เฮ้ย แต่ก่อนว่ายน้ำเราก็ต้องใส่แว่นกันน้ำก่อน โอเค เรียบร้อยแล้ว งั้นเริ่มเลยดีกว่า สาม สอง หนึ่ง โอ้ว้าว
โอ้ยเล่นเกมเสร็จแล้วโอ้ย เฮ้ยว่าแต่โฟกัสอยู่ไหนเนี่ยอืมเฮ้ยโฟกัสบอกว่าจะไปเล่นน้ำนี่เออก็อยู่หน้าบ้านนะสิอุ้ยใช่จริงด้วยเล่นน้ำอยู่นะ โหเล่นมันใหญ่เลยเนี่ยดูสิว่ายน้ำท่ายังแปลกอะ เฮ้ยถ่ายเนี่ยท่าขาชี้ฟ้าเหรอ <laughs> อะไรเนี่ยเล่นไปทั่วเลยโฟกัสเนี่ยเฮ้ย แต่เราว่ามันแปลกๆนะ อย่าบอกนะว่า โฟกัสจมน้ำอ่ะเฮ้ยไปดูน้องหน่อยดีกว่า
อะไรนะโฟกัสจมน้ำเหรอ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยโฟกัสจมน้ำเหรอ
อะไรอะ
เฮ้ยโฟกัสจมน้ำ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยเป็นไงบ้างเนี่ยโฟกัสเป็นไงบ้างฮะ อุ้ยทำไมเล่นน้ำคนเดียวโฟกัส อุ้ยโอ้โห เป็นไงบ้างเนี่ย
เฮ้ยเป็นไงบ้างอะ
ฮะ
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้
ทำไมเล่นน้ำคนเดียว
อะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ย
เอาแล้วโฟกัสเป็นอะไรบ้างปะเนี่ย
พี่ฟิล์มโฟกัสไม่เป็นไรมากหรอกโอ้ถ้าไปเกณฑ์นะพี่ฟิล์มมาช้ากว่านี้นะ
หืม โอเคโอเคแต่แต่เราพี่ก็มาทัน
อืม
ว่าแต่เมื่อกี้ขาติดเหรอโฟกัส
ใช่พี่ฟิล์มโฟกัสกำลังว่ายน้ำนั่นอยู่ดีๆอยู่ดีๆห่วงยางอ่ะมันก็พลิกตัวโฟกัสแล้วก็จมไปเลยโฟกัสขึ้นไม่ได้เลยอ่ะ
ฮะ โอ้ย โอ้ยอันตรายมากเลยเนี่ยโฟกัส
ใช่
เออดีนะฟิล์มเห็นเร็วอ่ะ
ทีหลังโฟกัสอย่ามาเล่นคนเดียวนะ
โอเคพี่ฟิล์
เออ
โอเค
ม
อันตราย
น้องๆครับทีหลังนะครับเวลามาเล่นเนี่ยควรมีผู้ปกครองคอยดูแลนะครับผม
ใช่ค่ะ
โอเคไหม
โอเคพี่ฟิล์ม
เอางี้งั้นเดี๋ยวผมเล่นด้วย
จริงเหรอพี่ฟิล์มโอเค
เออแต่ห้ามเล่นคนเดียวนะทีหลังอ่ะ
โอเคโอเคงั้นพวกพี่เล่นด้วยไหม
อ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวดาวทำงานไม่เสร็จเลย
เอาเลยตามสบาย เออ
เดี๋ยวเราไปเล่นด้วยกันนะ
ทำงานไม่เสร็จโฟกัส
ได้เลยได้ได้
โอเคโอเค
ฟิล์มดูน้องด้วยนะ
ครับ
เล่นกันดี
ไป
พี่ฟิล์มไปเล่นกันดีกว่า
ไปไปไปดูดูเองครั้งเนี้ย
โอ้โห
ฟิว ช่วยด้วยแจ๋วอ้าว
ที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเธอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน